โยมต้องการให้เกิดสังฆสามัคคีเกิดขึ้นไหมความสามัคคีในหมู่ชาวพุทธ เวลาภิกขุแตกกันฆราวาสจะแตกกันเวลาฆราวาสแตกกันความไม่สามัคคีเกิดขึ้นในหมู่สังคม พอความไม่สามัคคีเกิดขึ้นในหมู่สังคมสังคมก็อ่อนแอ เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง ความเสื่อมก็เกิดขึ้นผู้เจ้าเรียกอาสวะฐานิยธรรมธรรมที่เป็นไปเพื่อความเสื่อม ความแตกแยกเกิดขึ้น เรารณรงค์กันให้คนมีความสามัคคี แล้วความสามัคคีนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เราไม่รู้เหตุของการสามัคคี เหตุของการสามัคคีเนี่ยพระผู้มีพระภาคบอก ป้องกันเหตุของการทะเลาะเบาะแว้งก่อนการทะเลาะเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ด้วยธรรมสองประการตรัสไว้กับจอมเทพ คืออิจฉาและตระหนี่อิจฉากันตระหนี่